สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยจะพี่จ๋ากับน้องราพี EP ที่ 094 ค่ะ ประจำ เช้าวันพุธนะคะพี่ๆขา 15 ตุลาคม 2568 นะคะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจะพี่จ๋า1ชุด 20 รายการนะคะ เปิดรายการละ 300 บาททุกองค์ค่ะ 2 องค์ 500 บาทจัดส่งฟรีนะคะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องราพีได้เลยจ้ะ 099-084-1561 092-543-9610 ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยนะคะ พี่ๆขา ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องระพีกันด้วยนะคะ 1 วันมา 2 รอบรอบเช้ารอบเย็น รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป 9 โมงเช้ารอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป 5 โมงเย็นค่ะ รายการที่ 1 เป็นเหรียญหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะคะ นี่หลังยันนะคะ เหรียญห่วงเชื่อมด้วย รายการที่ 2 จะเป็น พดด้วงนะคะ เป็นเงินพดด้วง เป็นกระไหล่ทองแบบนี้ เจ้าของเขาบอกเป็นแบบทองคำประมาณนี้นะคะ เป็นเงินพดด้วงสมัยโบราณนะคะ รายการที่ 3 เป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ 2482 ห่วงเชื่อมด้วยนะคะ รายการที่ 4 รูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ มีรอยจานด้วยนะคะใต้ฐาน มาคู่กันนะคะพี่ขา 3 กับ 4 แล้วก็ 5 ด้วยเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อเดิมค่ะลงยา มาพร้อมกรอบสแตนเลสเก่าๆเลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้อกเราแบบนี้นะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะนี่ มาพร้อมกรอบเนื้อหาเก่าๆเลย 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ รายการที่ 6 เป็นเหรียญไพรีพินาศหลวงพ่อคงค่ะ มีตอกโคดด้วยนะคะ เป็นกระไหลทอง เหรียญไพรีพินาศหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสจังหวัดจันทบุรีค่ะ ปี 2521 นะคะนี่ รายการที่ 7 จะเป็นเนื้อดินหลวงพ่อโตบางกระทิงค่ะ เลี่ยมจับขอบโบราณนะคะ เนื้อหาเก่าๆเลย รายการที่ 8 รูปหล่อหลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์ขี้ตาค่ะ สวยนะคะ นี่ก้นขรุขระแบบนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ แล้วองค์นี้สวยด้วย รายการที่ 9 รูปหล่อลอยองค์หลวงปู่หมุนค่ะ นี่ได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า เลี่ยมพลาสติกนะคะ สวยๆเลยจ้ะ 10 จะเป็นปิดตาหลวงปู่สุขค่ะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ หลังยัน เลี่ยมพลาสติกเก่าๆแบบนี้ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ 11 ค่ะ จะเป็นเบี้ยแก้เต่าของหลวงปู่บุญนะคะ มีกิ่งข้างในด้วย ลงรักด้วยนะคะ ปิดทองด้วย 12 เป็นเหรียญสร้างบารมีหลวงพ่อคูณค่ะ ตอกโค้ดมีรอยจานเป็นกระไหล่ทองนะคะ 2519 ค่ะ 13 เป็นเสมาเศียรโตหลวงปู่ทวดลงยาค่ะ หลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ นี่สวยลงยาสีน้ำเงินสวยๆเลยค่ะ 14 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด ผ่าปากแบบนี้นะคะ เลื่อนสมณศักดิ์ปี 08 ค่ะ 15 เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมสายวัดสะพานสูงค่ะ เก่าๆเลี่ยมพลาสติกแบบนี้ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาท 16 จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ก้นลายเซ็นแบบนี้ค่ะ 17 ค่ะ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดปี 05 นะ 18จะเป็นพระปิดตาสามเกอค่ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง 19จะเป็นสมเด็จเก่าค่ะ นี่ด้านหลังจะเป็น ปั๊มลงเลยนะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสค่ะ20จะเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นได้ค่ะ เลี่ยมพลาสติกนะคะ หลังตรายางระฆังประทับแบบนี้เลย1องค์300บาท2องค์500บาทนะคะ องค์นี้ขออนุญาตนะคะพอดีน้องมีพระอาจารย์ท่านสั่งไว้นะคะน้องระพีเลยลงให้ชมค่ะ หลวงปู่สุข2466นะคะ ได้มาเช้านี้เลยค่ะ แล้วก็ฉลุหลวงปู่เอี่ยม โอเคนะคะพี่ๆขาโอเคชอบรายการไหนสนใจรายการไหน 0990841561 092-5439610 สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ